อ้าว
มาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ มามามา
ของเข้าครับร้านพี่ชัชพี่น้ำรองเท้าขายส่งครับผ้าใบมือสอง วันนี้จะเป็นของใหญ่เข้าก็คือเบอร์ใหญ่มาตรฐานเข้าเลย
ใหญ่ๆสวยๆเลย
40 4 42 43
สะอาดด้วย เดี๋ยวจะโชว์รูปแบบให้ดูเหมือนเดิมอ่ะนะ
สวยๆเป็นใหญ่ล้วนใหญ่ล้วนเข้าทั้งอาทิตย์นะครับ3 วันเนี่ย วันนี้วันอะไรนะพุธพฤหัสศุกร์ คลิปสดๆเลย โควิดก็ระบาดรองเท้าก็เข้าเยอะเพราะว่าโควิดอย่าไปใส่ใจเดี๋ยวมันจะเป็นวิตกจริตเพราะตอนนี้เขาดันให้มันเป็นในนี้นะอันนี้อะไรของน้ำดันมันเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็คือไม่น่ากลัวแล้ว
อาดิดาส ไม่น่ากลัวอ่ะ
ก็คือเป็นได้ก็ไปรักษาแค่นั้นเอง
รัก
ตลาดก็ไม่ต้องกลัวตลาดปิดนะว่าขนของมาเดี๋ยวตลาดเขาจะสมมติว่ามีติดเชื้อเยอะเขาจะปิดแค่3 วันฆ่าเชื้อ เช่นตลาดแถวบ้านผมนี่ พอติดเชื้อเขาก็จะปิดแค่2 วันฆ่าเชื้อแล้วก็เปิดต่อปกติละคราวนี้การขายปกติแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว อันนี้เป็นไอดาร์เบอร์
42 กาเซล
ไอดาร์กาเซลเบอร์42ของใหญ่เข้านะครับมาตรฐานช่วงนี้ก็ของใหญ่เข้า เป็นเบอร์ใหญ่อะเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่เข้าเยอะเบอร์ใหญ่เข้าเยอะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ใหญ่อย่างเดียวเลยนะพี่น้ำ
ใช่ใช่ Air Max 42
Air Max 42โอเค นะครับให้พี่น้ำก็จะหยิบให้ดูนี่การใครอยู่ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลเลือกเองได้เลยนะ
41
ของผมไม่ต้องมาเหมานะ
เลอคอก
ไม่จัดให้ก็เลือกเองได้เลือกเองได้โคตรคุ้มแล้ว ราคาส่งขึ้นอยู่หน้าจอเลยเห็นอยู่แล้ว แล้วก็เบอร์โทรโทรเบอร์นั้นเลยไลน์ก็เบอร์นั้นนะครับ ของใหญ่เข้าอันนี้โชว์ให้ดู
นิวบาลานซ์ สแตนสมิธ42
Stan Smith 42เบอร์ประมาณนี้ คือไอตัวเนี้ยอย่างไอตัวมีตัวตัดต่อพื้นเนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้ำไอตัวตัดต่อพื้นเวลาพวกเลือกพวกรองเท้าเยอะ อันนี้เป็นซูเปอร์ตา
ซูเปอร์สตาร์ตัวนี้42เหมือนกัน
ใครอยู่บริเวณชานเมืองมาเลือกเองเลยนะครับเพราะว่า เราอยู่เขตกรุงเทพติดศาลายานครปฐมเนี่ยแหละคุณคนสายสี่บางเลนอะไรเงี้ยศาลายา อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟศาลายาหรือมอมหิดลอะไรพวกเนี้ย หมู่บ้านผมอยู่ทางนี้ใช้หมู่บ้านเป็นร้านเลย
อาดิดาส
ใบแผ่นนี้ถูกต้องไม่ต้องกลัว
ตัวนี้45
มีหน้าร้านชัดเจนก็คือใช้ที่บ้านเป็นร้านส่งนะครับ45เลยเหรอตัวเมื่อกี้โอ้โหโคตรใหญ่
พื้นยังดีอยู่เลยสวยมาก
ตัวนี้ก็จะ ไนกี้กีฬาสีดำ คือมันมีปนมาหลอดอย่างเช่นถ้ามันเป็นเบอร์ใหญ่อย่างเช่นพวกตาลมิตรพี่น้ำโชยนะ แล้วมันมีตัดต่อพื้นอย่าไปใส่ใจผมแนะนำมือใหม่อย่าไปใส่ใจเรื่องตัดต่อพื้นนะพื้นเดิมก็ยิ่งดีโอเคไม่ต้องตัดต่อก็ดีแต่ถ้าเจอตัดต่อพื้นข้างล่างอ่ะแบบว่าพื้นมันสึกไปแล้วมันเสริมพื้นให้อย่างเงี้ยอย่าไปใส่ใจอันนั้นดีเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้พื้นเดิม
เดี๋ยวเจอแล้วจ้า เดี๋ยวเจอ
แต่ถ้าพื้นเดิมก็คือดีแหละแต่จริงๆคนจะมันไม่รู้ว่าจะเฮ้ยไม่คัดแต่คนที่เขารู้เขาขายได้เลย
อืม
คือให้ตัว body บนข้างบนเนี่ยข้างหน้าบนนะอย่าขาดอย่าเย็บแค่นั้นพออย่างเงี้ย
รีบอก
รองเท้า Air Max เป็น Air ก็อย่าให้ Air แตกแค่นั้นเอง
41รีบอก
อันนี้สีเป็นเบอร์ใหญ่ล้วนนะช่วงนี้เป็นเบอร์ใหญ่ล้วนเลย3 วันนี้น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่ๆล้วนๆใครชอบเบอร์ใหญ่จะมาได้เลย
44
รีบๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันถ้าใครดูคลิปนี้เขาก็จะ มากันเลย
แต่จริงๆอะของเราเข้าทุกวันนะไม่ใช่ว่าพอปล่อยคลิปแล้วของเข้า
อันนี้มันเข้าทุกวัน คือเราก็ลงคลิปไปแหละ
43
แค่อาทิตย์ละวันก็พอเดี๋ยวมันจะจืดลงทุกวันมันก็ไม่ทันถ่ายบางทีลูกค้ามา
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยอาทิตย์หนึ่งจะลงสักคลิปหนึ่งสองคลิปอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะลงให้ได้สัก2คลิป <coughs> ดูต่อ
ซูเปอร์สตาร์
เพื่อตานี่ให้ดูเลย
อันนี้42
เนี่ยที่พี่น้ำกองอยู่ตรงหน้าพี่น้ำตรงนี้ก็จะประมาณ2กระสอบไปแล้วเนี่ย2กระสอบแต่ซื้อกระสอบนี้ยังแกะไม่หมด <laughs> คือมันมาเมื่อเช้า4กระสอบแต่มันใหญ่ล้วนครับช่วงนี้ ใครชอบแบบไหนลาคอสอะไรสไตล์ขาวๆเงี้ยก็มาดูเอาแล้วกัน ใครชอบแบบไหนขายแบบไหนก็มาดูช่วงนี้มี3วันนี้มีแน่นอน
42ไนกี้
3วันมีของแน่นอนครับมาจะได้ เป็นสไตล์แบบไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ แล้วก็ ของเข้าทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เป็นแบรนด์เนมด้วย
ใครจะมาวันเสาร์นี่ต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่าจะมีของมาไหม
เพราะว่าผมก็ต้องลุ้นว่าวันศุกร์แบบ
ใช่
มันจะซักแห้งเปล่าทันไหม
แต่ถ้าวันธรรมดามาเหอะ
เพราะผมคัดเยอะนะ ขายถูกกว่าโรงเกลือนะ ใครบอกเฮ้ยแม่งไปเอาโรงเกลือถูกกว่า <laughs> บ้าเลย
Discovery
Discovery นี่ก็แพงตัวนี้ก็แพง เบอร์42 43
ตัวนี้43
43
พูม่า
ใครชอบสไตล์อย่างเงี้ยใส่ลำลองใส่เที่ยวก็มาคัด กีฬาก็มี
พูม่าตัว
เป็นแบรนด์เนมหมดอะไรพวกนี้เป็นแบรนด์อะแบรนด์นอกหมดเลย
44
14เบอร์เดิมๆ ชอบก็มานะครับเบอร์ใหญ่ๆเดี๋ยวมันก็ไปหมดแหละพวกเนี้ย
44
ส่วนเห็นข้างหลังพี่น้ำที่กองอยู่ตรงนู้นนะ อันนั้นเป็นคู่เล็กที่โกยไป ของเมื่อวานก็ดันทรงผมจะดันทรงไว้นะ ถ้าของเยอะก็นัดทุกเช้านะ มาอาจจะมาทั้งช่วงนี้จะมาทั้งลงทั้งเช้าทั้งบ่าย
อากาศร้อน
แต่เราก็จะถ่ายวิดีโอ ลงคลิปให้ดูว่าจะบอกลูกค้าว่าเอ้ยอาทิตย์นี้มีคู่ใหญ่ไอ้คู่เล็กที่แต่ก่อนที่เราเป็นคลิปก่อนๆให้ใครไปย้อนดูนะผมจะคลิปที่เท่า100 กว่าอะไรเงี้ย คุณก็ไปย้อนดูเอาแล้วในช่องเราก็จะแนะนำสินค้า ราคาส่งราคาถูกด้วย
ก็เป็นแนวทางเนาะ
แนวทางเผื่อใครไม่อยากขายรองเท้าก็ลองดู
44
รองเท้าร้านเราเวลาอธิบายก็ ไม่ต้องไปเน้นว่าต้องซื้อร้านเรา <laughs> ให้เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อไปเจอร้านอื่นคุณก็ต้องคัดนะ
อืม ใช่
ผมแนะนำถ้าคุณไม่คัดก็คุณไม่เลือกด้วยตัวเองอ่ะให้เขาจัดให้ เที่ยวแรกดีเที่ยวสองดีเที่ยวสามเฮี้ยเลยนะครับ เจอมาเยอะแล้ว หรือบางทีใครสั่งเที่ยวแรกจะเจอจังหนับเฮี้ยเลยก็มี ถ้าให้ผมจัดให้ผมรับประกันอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่อยากจัดให้ผมอยากให้เลือกเองเพราะว่าโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันมีไลน์เลือกวิดีโอทางไลน์ได้ไหมนะ
อืม
มันง่ายมากอ่ะจะไปให้เขาคัดทำไมอ่ะ
เขาไปถึงไหนๆกันแล้วนะเดี๋ยวนี้
โอ้เขาไปขี่จรวดกันแล้ว ยังจะให้เขาจัดให้ก็ถือว่ายอมรับสภาพนะ
อืมอืม
ไม่ใช่ไปสั่งเขามาแล้วไปว่าเขาไปยอมรับสภาพนั่นคือต้องยอมรับสภาพนะเพราะว่าตั้งใจที่ก็รู้อยู่แล้วว่าของเหมา
ใช่
ของนับมา คุณต้องยอมรับสภาพคุณก็ไปว่าร้านเขาไม่ได้นะอันนี้โง่เองต้องบอกอย่างนี้เลยนะผมเน้นๆเลยนะ
อืม
เพราะจริงๆแล้วการคัดของรองเท้าหรือเสื้อมือสองเกงมือสองอะไรส่วนมากจะคัดกางเกงยังพอได้ใช่ป่ะนะแต่กางเกงมันมีไซส์
ไม่อะแต่ส่วนมากอะจะซื้ออะไรก็ช่างอะคัดอย่าไปเหมามาเลยไม่คุ้มหรอก
คัดหมดอ่ะ ถ้าคุณไปเหมามาแล้วคุณต้องยอมรับสภาพว่าคุณจำใจแล้วคุณสมัครใจ
ใช่คือ เราต้องยอมรับมันให้ได้
คุณห ลงไหล <laughs> คุณหลงไหลเขาไปแล้วเหมือนกันเนี่ยอะไรวะ เขาเรียกว่าเสน่หา <laughs> ถ้าคุณไปเหมารองเท้ามาเขาเรียกว่าคุณเหมาด้วยเสน่หาคุณสามารถทำเหี้ยอะไรได้
ไม่หรอกทุกคน
คุณเหมาด้วยเสน่หาคุณไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้ผมบอกเลยพูดแบบชาวบ้านเลย
คือเงินของเราอ่ะมันอยู่ที่เราแล้วอ่ะเราจะ
แล้วทำไมไม่คัด
ใช่
มีไหมไปสั่งกับข้าว วันนี้กินอะไรก็ได้จัดมาเลย
เออ
โอ้โห
เราก็ต้องสั่งปะเราก็ต้องสั่ง
น้อย มันไม่มีหรอก ผมแนะนำนะผมแนะนำ ถ้าเหมาก็ถ้าใครโชคดีไอ้เที่ยวแรกดีโทอย่างงุ้นอย่างนี้มึงลองเที่ยวสองเที่ยวสามแล้วมึงจะรู้ มึงจะแสบตูดเลยกูจะบอกให้ เข้าเนื้อประมาณนั้น
เคสวิต41
การคัดเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมโชว์แล้วเฮ้ยผมต้องคัดได้ต้องดีต้องถูกใจก็ไม่ใช่เสมอไป
เฮ้ย อืม
เพราะว่าที่คัดไปหลายๆปีผมขายเป็น10 ปีแล้วนะ ผมชอบพูดผมขายมาเป็น10 ปีแล้วก็มันขายจริงๆก็คือที่เขาคัดไปอ่ะเอาตรงๆนะเจ๊งก็มีเพราะการขายไม่เป็นอะไรก็มี
รีวาย ทุกคนรีวายไซส์ใหญ่ด้วยเดี๋ยวดูไซส์
แต่ส่วนมากเลยนะจะเป็นร้านค้าประจำที่มาตัดกันประจำโอลิวา43เนี่ยใครเจอก็หยิบไปเลยอย่างเงี้ยให้มันตัดต่อพื้นตรงนี้ด้วยก็อย่าไปใส่ใจเขาเสริมมือ
43
พอให้ข้างบน body ตรงเนี้ยไม่เปื่อยพอถ้ามันเป็นหนังเงี้ยใช่ปะ
แต่อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะคือสึกธรรมชาติ
โอ้โหแม่งโคตรเดิมอ่ะ
สึกธรรมชาติ
อืม
อ่ะ
ต่อ
41
41เลอคอกสภาพนี้ในเพจต้องมี300-400นี่ส่ง 150นะ
พื้น เต็มเปี้ย
สนใจอะทักมาเลยไม่ใช่ยึกยึกยักยักเฮ้ยไปเหมามาก่อนเหมามาก่อนนะไอ้คือผมไม่ซีเรียสคุณจะไปเหมามาถ้าคุณคิดว่าดีคุณเหมาถูกมาคุณมาขายผสมกับตัวที่คุณคัดก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าดีนะ อันนี้ผมหมายถึงว่าถ้าคุณไปโรงเกลือแล้วคุณไปเจอมาคุณไปโรงเกลือตอนนี้แม่งให้เหมา และเกรดเนี้ยนะที่พี่น้ำหยิบมารีวายดิเซนเต้ทรงเนี้ย ส่งอยู่100 กว่า ถ้าดิเซนเต้ทรงเนี้ยมีส่งประมาณ 80-90 สภาพมันต้องเป็นไงน้ำ
ก็คือหนังนี่อาจจะเปื่อยได้ข้างในนี่คือแบบไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ
ขาดเย็บ
อ่ะ
คุณอย่าซื้อรองเท้า <laughs> งั้นคุณจะโดนง่า <laughs> ซื้อโดยเสน่หา
44 44 นะ
คัดเอาผมคัดเอา
ใช่
คัดเอาหมายถึงคุณมาเลือกด้วยทีละคู่แล้วคุณก็กองไว้กองไว้กองไว้จะให้ได้จำนวนส่ง ของเราไม่ใช่50คู่กับ100คู่นะคือ5บางคนเข้าใจที่ว่าเฮ้ยมันต้อง50คู่เป๊ะต้อง100คู่คือ50คู่ขึ้นไปคุณจะเป็น5เบ็ด52 53 63 72 80อะไรก็ได้
แล้วแต่เลย
แค่นั้น
ไม่ต้องไปเลขกลมๆก็ได้อ่ะ
ไม่ต้องไปเลขกลมๆ ไม่ต้องไปเลขกลมๆ ขายรองเท้าเนี่ยไม่ยากหรอก ขายไม่ยากหรอกแต่ตอนเลือกไปขายเนี่ยยากว่าจะขายแบบไหนคุณก็ต้องดูด้วยทำเลของคุณนะ
ใช่
<coughs> ผมบอกว่า <coughs> ผมจะแนะนำไปด้วยแล้วก็พี่น้ำจะโชว์ไปด้วยว่ารูปแบบรองเท้ามันมาคู่ใหญ่อะอาทิตย์นี้มาคู่ใหญ่พี่น้ำก็จะโชว์คู่ใหญ่ๆไป
A10
ไม่ต้องกลัวนะว่าเอ้ยผมอยากได้คู่ใหญ่แล้วมาอย่างเงี้ยมาปุ๊บ มีแต่คู่เล็กให้ผมถ้าเกิดว่าคุณจะมาแล้วผมบอกว่า คุณจะเอาแต่คู่ใหญ่ผมผมมีแต่คู่เล็กนะคุณจะมาเปล่าผมก็จะบอก ไม่ใช่คุณก็ต้องคำนวณถามด้วยว่าคู่ใหญ่เยอะไหมใหญ่เยอะก็มาอะไรเงี้ย <coughs> หรือไม่ก็ผมก็จะบอกว่าคุณเอาขายเบอร์แบบไหนอะไรผมจะถามเพื่อเป็นแนวทางว่ารองเท้าที่มีมันได้ ตามที่คุณต้องการเปล่าอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่มีแบบที่คุณต้องการตัดต่อพื้นตัวนี้ให้ไปนำด้วยนะ สมมุติเนี่ยคุณเจอซูเปอร์สตาร์ในเกรดเนี้ย100 กว่าบาทเนี่ย แล้วคุณเห็นไหมตัดต่อพื้นเขาจะแกะดอกมาให้ แกะออกมาให้มันจะสีต่างจริงเขาอาจจะทาสีขาวแต่อันนี้สึกไม่ทาไม่เข้าใจ <laughs> มันลืมเปล่าวะจริงๆเนี่ยคือการตัดต่อพื้นเข้าใจปะ
แต่มันไม่ใช่
ไม่มีผล
มันไม่มีผลไง
ถ้าคุณคิดจะขายแล้วก็ใส่ในราคานี้คุณจะขายเอาไปขายแค่200
ขายได้
บาทก็ได้
อืม
ไม่มีผลไม่มีผลสำหรับผมไม่มีผลจะมีผลสำหรับคุณถ้าคุณเจอแบบนี้คุณไม่ต้องคัดก็ได้คุณก็เอาคู่อื่นไปแค่นั้นเองใช่ปะ
ซึ่งมันจะเป็นแค่บางรุ่น
ซึ่งจริงๆตัดต่อแบบนี้มากี่คู่ไปหมด
ใช่
แต่คนไม่รู้เลยไม่รู้คัดออก
อืม
พอคัดออกคนเอาขี้หวานเลยแม่เอามามันขายง่าย เบอร์ใหญ่หายากอยู่แล้วแค่เบอร์ใหญ่แค่คุณไปหารองเท้าเบอร์ใหญ่ที่ ผมไม่อยากพูดว่า เอาจริงๆนะผมพูดจริงๆนะเกรดผมเนี่ยขายถูกกว่าโรงเกลือเกรดที่พี่น้ำหยิบออกมาเนี่ยที่หยิบกองข้างหน้าคุณเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย นะฮะเกรดพวกนี้โรงเกลือขาย200กว่านะ ถ้าไม่แบบคุณไปเสาะหาตามหลืบตามอะไรแล้วคุณไปเจอเนี่ย มีอยู่กองอยู่หน้าร้านอยู่ประมาณสักกี่คู่ดีวะ20-30คู่แล้วกัน อย่างต่ำๆที่เขาส่งเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ประมาณอ่ะผมเอา แค่บ้าๆเลยอ่ะ180แล้วกัน
อ่าแล้ว
แต่ผมขายส่งแค่150อันไหนถูกกว่ากัน แล้วคุณบวกน้ำมันคุณไปด้วย
ค่ากินค่าน้ำมัน
ผมถึงบอกว่าผมถูกกว่าโรงเกลือ
อืม
ค่าน้ำมันแม่งก็ตูดบานแล้วตอนเนี้ย ชิบหายน้ำมันเหี้ยอะไรแม่ง สัตว์เบนซินลิตรละ35
แล้ว
<laughs> น้ำมันพืชซื้อมาลิตรหนึ่งนี่ยังทอดปลาได้เป็นเดือนนะ10 กว่าวัน
แต่น้ำมันรถนี่
แม่งวิ่งไปหน่อยเดียวลิตรหนึ่งแล้ว
หมดแล้วเติม200นี่ไม่ขึ้นเลย
10 โลนี่แม่งลิตรแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย ผมว่าอาจจะพูดไม่พอไม่ต้องไปใส่ใจเพราะผมร้านขายรองเท้าผมไม่ได้ พวก เป็นร้านอะไรคือรองเท้าของผมที่ขายคุณก็ต้องมาเลือกเองอยู่แล้ว คุณไม่ต้องฟังคำพูดผมอะไรเงี้ย แต่ผมพูดแบบจริงใจจริงใจไปหน่อยหรือพูดแต่ไม่พอผมไม่จำเป็นไม่สำคัญนี่ไม่สำคัญใช่ป่ะ ไม่ต้องสำคัญไม่ต้องเสน่หา
44
<laughs> อย่าลืมนะคุณเหมารองเท้าไปขายเนี่ยผมขอย้ำอีกครั้ง
โอ้ย
คุณซื้อรองเท้าด้วยเสน่หาคุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเพราะเขาก็บอกแล้วว่าเหมาใช่ไหมน้ำ
ใช่ค่ะ
เขาก็ต้องจัดนู่นนี่นั่นให้คุณไม่ได้ดังใจหรอกบ้า
โทษตัวเองเถอะ
เกิดทั้งกระสอบหนึ่ง100คู่เนี่ยแม่งคุณเหมามา100คู่แม่งถูกใจคุณ10คู่คุณก็ชิบหายแล้ว ก็ถือว่าเจ๊งละ90คู่คุณไม่ถูกใจก็ถือว่าเจ๊งแล้วไงแล้วคุณไม่ถูกใจมันก็คือไม่ใช่ที่คุณต้องการแล้วมันก็เจ๊งแล้ว เกิดคุณคำนวณการขายว่าตลาดคุณต้องขายแบบนี้แต่คุณเหมามา100คู่แม่งไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ต้องการเลย
ต้องการที่จะเอาไปขายตลาดสไตล์แบบพม่าเยอะอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นนักศึกษาเยอะคุณไม่ได้สไตล์นักศึกษาอะไรใส่อะไรเงี้ย สไตล์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยสไตล์ลำลองเงี้ยคุณคำนวณว่าคุณขายลำลองก็รองเท้ามาเป็นกีฬาสมมติมันดีแล้วกันดีทั้งกระสอบก็รอดไปแต่มันก็จะขายไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคัดเองนี่คุณคัดรูปแบบไง ฉลาดหน่อยซื้อของมันต้องใช้สมองนิดนึงเพื่อนๆ ทุกชนิดนะผมแนะนำนะใครไปโรงเกลือก็ได้ถ้าใครไปโรงเกลือไปลองไปหาดูก่อนนะไม่เชื่อผมว่าผมขายถูกกว่าโรงเกลือคุณไปหาดูคุณตะเวนหาคุณตะเวนแม่ง เดินน่องโป่งอ่ะ
<laughs> เเราเลยร้อน
เชี่ย เขมรแม่งไม่ได้ขายนะเดี๋ยวนี้มันขายประจำผมกวาดมาหมดอ่ะบางทีคุณไปเจอรองเท้าที่เขาตากอยู่แล้วคุณไปถามเนี่ยส่ง100กว่าส่ง200กว่าบางทีเขาบอกผ่านเฉยๆแล้วก็ไม่
44 ไม่บางทีเขาบอกมีคนเอาแล้วอะไร
มีคนเอาแล้วแต่บางทีอาจจะเป็นของผมก็ได้ จริงๆในเกรดเนี่ยผมกวาดมาหมดอยู่แล้ว ผมขายแค่ส่งแค่150แต่ถ้าใครอยากจะได้ของแพงกว่าก็ไปเอา180ก็ได้ แล้วผมคัดได้ด้วย
ต่างจังหวัดก็คัดได้นะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาหรอก
ต่างจังหวัดวิดีโอคอลในไลน์เพื่อนกันแล้ววิดีโอคอลเลือกได้เลย ส่งไปต่างจังหวัดมีขาดเย็บหน้าเท้า
เคลม
เคลมครับผม เคลมคืนให้
เคลมให้เลย คุณก็รับของเสร็จเช็คของเลย
แต่ยังไงเราเช็คอยู่แล้ว
เราเช็คก่อนจะแพ็คอ่ะเราก็
เก่าไม่เอานะ
ใช่
พี่รองเท้าเก่าไม่เอานะไอ้ยี่ผารองเท้ามือสอง
อันนี้ขอเคลมกรณีเก่า
เก่า
เราไม่ได้รับ
<laughs> ไอ้เหี้ยรองเท้ามือสองต้องเก่าป่าวะ
คือเราเคลมเฉพาะขาดเย็บนะ
รองเท้ามือสองใหม่ๆมีไหมพี่ไม่มีครับมีในห้าง
ในช็อปอย่างเดียว
คือเก่าไปไม่สามารถทำราคาอันนี้ไม่เกี่ยวการทำราคาการจับราคาแล้วคุณเลือกไปเองอ่ะสมมตินี่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง
รองเท้ามือสองบางรุ่นน่ะ
โอ้เคยมีลูกค้าแต่ว่า
ยิ่งเซอร์ยิ่งได้ราคาไงยิ่งเก่ายิ่งได้ราคายิ่งแพงอ่ะ
บางรุ่นอย่างเช่นตัวนี้แล้วกันน้ำหยิบตัวนี้มาเก่าๆเนี่ย อันนี้แม่งเก่าจริง
Air Force อ่ะ
Air Force สมมุติแล้วกันเนี่ยเก่าอ่ะ สีก็เก่าเชือกก็เก่าแต่เชือกเราจะเปลี่ยนให้ สีก็เก่าแล้วเก่าเนี่ยโอ้โหพื้นเดี๋ยวตัดต่อพื้นด้วย เก่าไม่มีราคาไม่มีราคาบ้าอะไรเบอร์นี้ขนาดนี้เบอร์4344คุณลองไปหาได้ไหมให้เป็นสมบูรณ์เนี่ย คืออย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ในเกรดหนึ่งในกลุ่มนี้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าขาย200 บาทสบายๆ ไม่เชื่ออย่าเชื่อผมไม่ได้ให้เชื่อบางคนคิดว่าโหแม่งไม่เชื่อหรอกไม่ต้องเชื่อ ต่อ
แวน
คือการเลือกก็จะเห็นว่ามันมองไม่ชัดมองไม่ชัดแล้วเลือกได้ไงบางทีมันต่างๆนานามันเป็นข้ออ้างแต่ไม่ต้องกลัวการวิดีโอคอลของผมคือจะบันทึกไว้ในไลน์อยู่แล้ว
เราบันทึกทุกครั้งอะเวลาวิดีโอคอลกับลูกค้าพอ
เพื่อลูกค้าสบายใจลูกค้าก็บันทึกได้
ใช่
ลูกค้าจริงๆต้องบันทึกนั้นในไลน์เพื่อลูกค้าสบายใจแล้วผมสบายใจ ลูกค้าสบายใจเพราะว่าบางทีส่งของไป2 วันถึง
ใช่แล้วบางทีพอของไปถึงลูกค้าก็ต้องรีบเช็คเลย
ลืม เช็คเลยเขาเช็คกันเลยแหละเวลาคนขายรองเท้าเขาเช็คกันเลย
ใช่เช็คเลยมีปัญหาก็ถ่ายรูปส่งมาเลย
ไม่ใช่รับเช้าไปเช็ค3 ทุ่ม 4 ทุ่มไม่เอานะไม่เอาไม่เอา คือก็เช็คให้เลยจบเพราะว่าเราจะลบวิดีโอของเราถ้าลบแล้วจบนะ
บางที วาง ตากแดดไว้อะไรไว้อย่างนี้มันก็ไม่ได้
วันนั้นเราต้องเช็ควันนั้น คือเช็คขาดเช็คคุณอย่าเช็คคุณเช็คขาดหน้าเท้าพอหน้าเท้าข้างบนอ่ะน้ำชี้ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้
รอบๆไปรอบๆไม่ขาดไม่เย็บ
อืม
ฝาส้นมีไหมมีครับไม่ฝาส้นฝาส้นมีไหมมีครับ
ฝาส้นมี
ไม่ฝาส้นมีไหมมีครับตัดต่อพื้นมีไหมมีครับไม่ตัดต่อพื้นก็มีครับ
มีเป็นบางคู่เวลาวิดีโอคอลจะบอกหมดว่าตัดต่อพื้นนะเออฝาส้นนะ
แต่จริงๆอะผมตัดต่อพื้นผมแนะนำนะแม่งรองเท้าตัดต่อพื้นเนี่ยไม่ค่อยมีผล คือให้ข้างบนเนี่ยแม่งสวยพอ
อืม
เหมือนรถยนต์น่ะข้างบนสวยแต่ยางคุณเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยคุณไม่นึกถึงรถยนต์ดิคุณเปลี่ยนยางมาอ่ะ มันไม่มีหรอกยางเดิมสึกๆคุณยาวะ มันก็ต้องเปลี่ยนยางมาชิบหาย พี่ผมอยากได้ยางเดิมสึกๆอันนี้รถยนต์พูดขำนะไม่ใส่ใจ ลืมพูดผมรีวิวขำๆอ่ะใหญ่ล้วนเข้าเรื่อง
อืม
ใหญ่ล้วนมาใหญ่ล้วนมาพี่น้ำ
อัมบู
สัก 20 นาทีหมดกระสอบนี้อ่ะให้หมดกระสอบนี้แล้วกัน เพราะมันก็หมดกระสอบนี้แหละก็มันก็4กระสอบแหละมันไม่มีกระสอบไหนไม่ให้หมดแล้ว
เทหน่อย
หมดแล้วรัวๆเลย
เฟลล่า เรามีแบบทุกแบบเลยทั้งเป็นผ้าเป็นหนังเป็นกีฬาเป็นลำลองอะไรก็ราคา เดียว
New Balance 41นี่ เวลาวิดีโอคอลก็อย่างเงี้ยแหละให้ดู
เออจะบอกยี่ห้อ
เอาดิเซนเต้นะครับอันนี้ยี่ห้อเทพนะครับจำกันไว้ด้วยสมอคว่ำ
42
โยนมานี่โยนมานี่คุณเอามาDiscovery นะครับ Discovery 42นะครับ
42 New Balance 41
New Balance 41
ตัวนี้เป็นผ้าเห็นป่ะ เนี่ย
New Balance ผ้ารุ่นนี้หายากครับผม รุ่นนี้หายากและแพงด้วยในเพจจะขายอยู่แพงมาก
ทนด้วย
ในเพจใน Lazada ใน Shopee มีเราไปดูการขายเขาเอา อย่าถามมาพี่ผมรับไปเท่านี้แล้วขายเท่าไหร่คำนวณเองเลย
40 ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าไม่คำนวณเองผมบอกไปขายได้200กว่าพอบางทีมันขายไม่ได้เอาโทษเราอีกไม่ได้ค้าขายคุณต้องคำนวณ อย่างงงอย่าอึนอย่าอะไรศึกษา เดี๋ยวนี้โอ้โหเปิด YouTube ก็ได้ อะไรก็ได้ อย่า ประมาทอันนี้ผมพูดให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะอย่าไม่ได้ว่าอะไรแบบว่าคือคุณต้องพลิกแพลงห้ามเด็ดขาด จุดขายจุดอะไรคุณต้องศึกษาดู เพราะว่าเนี่ยมันฟังผมไปเนี่ยมันเหมือนกับ อาจจะไม่พอใจแต่ว่ามันจะเป็นแนวทางที่ดีผมจะบอกให้
อืม
คำพูดผมมันอาจจะทำให้บางคนไม่พอใจแต่มันเป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่รู้อะได้รู้แล้วมันจะดี คุณฟังผมไปคุณอาจจะไปขายของอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมครับมันไม่จำเป็นต้องรองเท้าก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ผมใช้ประสบการณ์จริงๆที่ผ่านมาของผมโอ้โห10 กว่าปีผมขายของมาพี่น้ำมาขายมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ขายมาหลายอย่างมาก แล้วก็รองเท้าเนี่ยขายมานานมากเราใช้ประสบการณ์เราไม่ใช้ทฤษฎีนะไม่ใช่ว่าศึกษาแม่งข้อมูลแม่งแน่นเปียอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยปฏิบัติเลยไม่เอา แปลหยิบแบตเตอรี่ให้ก้อนหน่อย แบตเตอรี่ที่มันชาร์จอยู่ โอเคแป๊บนึง ต่อครับ
ราคาส่งอยู่ที่หน้าจอแล้วนะ
ขึ้นให้เลย แนะนำนะตัดต่อพื้น กับป่าส้นเนี่ยคือ พื้นมี ให้เลือก ไม่ต้องกลัวแต่เบอร์ใหญ่แล้วกันเบอร์หายากแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่าเบอร์หายากเนี่ยเอาโด แพงนะแพงนะ อันนี้ New Balance สีเทาเบอร์ใหญ่42 43ได้ อย่าลืมนะครับ แต่ผมพูดอะไรที่มันไม่ดีก็ขอโทษด้วยแต่ว่าให้มันเป็นแนวทางนะ คำนวณการขายด้วยตัวเองหาตลาดด้วยตัวเองและหากลุ่มของด้วยตัวเอง เบอร์ใหญ่ก็เบอร์ใหญ่ขายได้เบอร์เล็กก็ต้องผสมผสานขายเบอร์เล็ก ในมอสมมติว่าขายในมอขายเบอร์เล็กผู้หญิงเยอะนักศึกษาเยอะรองเท้าผู้หญิงขายได้ก็ต้องเอาผู้ใหญ่ไปผสมผสานก็คำนวณให้ดีแต่ว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายเยอะด้วยกันเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดนู่นนี่นั่นเข้ามาคุณก็เลือกทั้งหญิงทั้งชาย ตอนนี้สไตล์ยุโรปเบอร์ใหญ่ที่ว่าแต่ก่อนเราคัดเป็นรอบๆตอนนี้ไม่มีเลยเถ้าแก่ใหญ่แม่งไม่โทรให้เรียกไปคัดเลย
อืม ที่แบบว่า47 48 50อะไรเงี้ย
ไม่มีแต่ตอนนั้นมีก็มากองไว้บ้านเลย <laughs> ยังไม่ค่อยมีใครกล้าจับ แต่มันก็หมดไป
อืมก็หมดก็หมด
แต่มันก็หมด มันก็หมดมันก็หมดไปแล้วมีอยู่400กว่าคู่ได้มาเป็นรอบๆนี่ของผมยังมีอีกเยอะที่ยังซักอยู่มันก็ส่งทยอยมาผมที่ผมรู้ว่าเบอร์ใหญ่ก็เพราะว่า มันโทรมาบอกพี่มันมีแต่เบอร์ใหญ่นะวันนี้ เบอร์เล็กไม่มีใครต้องการเบอร์เล็กก็ ไม่มีเท่าไหร่นะครับ น้อยนะครับช่วงนี้อาทิตย์นี้เข้าน้อยเบอร์เล็ก เบอร์เล็กขั้นเทพเกรด A อะไรเงี้ยก็เข้าน้อยเป็น Nike Adidas Stan Smith Superstar อะไรพวกนี้
Not fake
North Face นี่แพงดังแถวหนัง Superstar ตัวนี้มีตัดต่อพื้นไหม ไม่มีนะครับแต่ว่าคุณดูพื้นข้างใน ส้นข้างในเนี่ยเดี๋ยวพี่น้ำจะขยับเข้ามาก็ได้ขยับเข้ามาก็ได้ นี่ เห็นไหม ให้อารมณ์ถึงว่ารองเท้าแม่งเก่าๆ คือไม่ได้ขาดนะให้อารมณ์ว่าเก่าเจออย่างนี้คุณเลือกเลยนะ เบอร์ขนาดนี้พื้นเดิม แต่ตรงนี้แม่งเป็นขุยๆนิดๆให้คุณเลือกไปอย่าไปมองข้ามมันนะว่ามันคือไอ้คู่เนี่ยแม่งคืออาจจะเป็นคู่เอกของคุณเลยก็ได้คุณไปวางปุ๊บเขาอาจจะเอาเลยก็ได้ นี่ผมใช้ประสบการณ์เล่าให้ฟังพูดให้ฟัง ผมเห็นหลายคนแต่ผมชี้นำตรงนั้นไม่ได้ตอนเลือกผมบอกไม่ได้มันเหมือนกับยุให้เขาเอาแล้วเพื่อเราจะขายไม่ได้
อืมเราไปเชียร์มากไม่ได้
เราไปเชียร์กันไม่ได้เพราะฉะนั้น เวลาผมดูผมจะทำจากคลิปตรงนี้นะให้คุณศึกษาว่าคุณจะใช้อะไร
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยคุณเจออย่างเงี้ยคุณเลือกเลย ทรงแม่งอะไรเงี้ยเนี่ยพื้นตัดต่อน้ำไงพื้นเนี้ยพื้นตัดต่ออย่างเงี้ยคุณอย่าไปสนใจเลยอันเนี้ยแม่งคือ ขี้ปะติ๋วอะขี้ปะติ๋วเลยเพราะว่าอะไรเปล่า อันนี้เบอร์43 44
45 44ครึ่งอ่ะ
14ครึ่งตีไป14แล้วกันคุณดูทรงรูปแบบหนังเนี่ยแม่งไม่มีเปื่อยเลย แล้วคุณดูพื้นมีแค่ตัดต่อแล้วพื้นนี้มันเป็นพื้น2ชั้นก็เรียกพื้นลอกได้แต่เขาตัดต่อเนี่ยไม่ต้องใส่ใจเขาแกะดอกให้คุณด้วย
อืม
เหมือนคุณไปเปลี่ยนยางใหม่อ่ะเหมือนรถเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณอย่าไปใส่ใจนี่ผมแนะนำคู่เนี่ยยังไงคุณวางคุณก็ออกอะไรอย่างเงี้ย บางคนไปว่าต้องเดิมโอ้โหเดิมมันก็อย่าง New Balance เดิมหยิบไปเด้พื้นเดิม
43
43 New Balance เนี่ยพื้นเดิมเลยเดิมแต่ถ้าเทียบใน New Balance คู่เมื่อกี้คู่นี้กับคู่เมื่อกี้ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะ
อืมแบบนี้
ไอ้คู่เนี้ยออกไอ้คู่เนี้ยออกได้ราคากว่าคู่นี้ เดี๋ยวบางคนแม่งคิดว่า New Balance ไง
มันสวยกว่าแล้วมันสูงไหม
ผิดเลยสวยกว่าคุณภาพดีกว่าแล้วมันเป็นยี่ห้อนอกอยู่แล้ว คือยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่มันแบรนด์นอกไปยังไงคุณขายได้เนี่ยสวยกว่าตัวนั้นออกไอ้ตัวนั้นขายได้ประมาณ300กว่าตัวนี้อาจจะ200ต้นๆ200กว่า ถ้าเป็นผมผมจะตั้งแค่ประมาณ250ถ้าผมใจคิดนะผมขายตั้งแค่250ทุกคู่ ให้คนมารุมเลือก กำไรน้อยๆแต่ว่ามันก็ไม่น้อยนะ250นี่กำไรคู่100นะ
100%เลยอ่ะ
ไม่ถึง 100% คู่ละ100อ่ะเฉลี่ยคู่ละ100ขาย5คู่กำไร500บ้า
อ่า
คุณขายเสริมอย่างอื่นด้วยคุณนู้สบายไม่สังเกตเหรอร้านเท้ามือสองเสื้อมือสองก็อยู่ได้เนี่ยเขามาตัดกันเต็มเลยงงไหม ร้านประจำอ่ะ ยังอยู่ข้างหน้าพี่น้ำอีก อันนี้เป็นยี่ห้อของอะไรนะ ไม่เอาอ่านไม่ออกผ่าน <laughs> Reebok ตัวนี้หงายพื้นนิด พื้นเดิมมีป่าส้นตัวนี้ป่าส้นมา ป่าส้นได้ขาวเนียนสะอาดมากเห็นไหมมองไม่ออกคุณมองไม่ออกหรอก ไม่ต้องไปใส่ใจแต่ตรงนี้ห้ามขาดนี่เขาเรียกว่าหน้ารองเท้าตรงบริเวณหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าหน้ารองเท้าห้ามขาดเนี่ย ห้ามขาดห้ามเปื่อย คุณรอดคุณคัดของได้แบบนี้คุณรอด เบอร์ใหญ่เข้านะเบอร์ใหญ่เข้านะครับวันนี้
อืม
ใหญ่เข้าเยอะแยะมากมายอันนี้สันซูเปอร์ตาโอเคดูไอดัสตัวนี้ ไอดัสตัวนี้
สีกะปิ
สีกะปินะครับ
13
มา43หายากรุ่นหายาก โอเค แค่นี้แหละ สนใจก็โทรมาเลย
เบอร์โทรขึ้นให้แล้ว
3 วันนี้เข้าเบอร์ใหญ่ล้วนแค่นั้นเอง เอาพูดนี้มา
เบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้แล้วนะ
ขึ้น5จอสนใจโทรมาได้เลย
สนใจโทรได้เลย
เต็มอิ่มอยู่
รับโทรศัพท์ทุกวัน
เห็นดูเต็มอิ่มให้เปิดให้ดู 3-4 กระสอบอ่ะ
อืม
เฉลี่ยรองเท้าอยู่นี้ก็ประมาณเกือบ200คู่
อืม
ที่กองอยู่เนี้ยนะเกือบ200คู่อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะเยอะอ่ะโอเค
โอเค
สนใจก็อย่าลืมเดี๋ยวเราจะวีรีวิวให้ดูเรื่อยๆอย่าลืมช่องเราจะมีแนะนำสินค้าอะไรที่มันเป็นราคาส่งนู่นนี่นั่นถุงเท้าอะไรก็ไปติดต่อเราเอง
อ่ะ
ในคลิปก็จะบอกเบอร์โทรไว้ก็ไปติดต่อเราเอง เราไม่ได้ขายนะแต่เราแนะนำให้สำหรับมือใหม่ๆหรือใครอยากหาอาชีพเสริมในช่องเราก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้นิดนึง
มีโอกาสจะถ่ายทำให้ดูใหม่
เดี๋ยวถ้าทุเรียนออกก็จะไปถ่ายแหล่งขายทุเรียนซื้อทุเรียนถูกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยให้ดู อ่ะโอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรละ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ